สนามบิน แต่ต้อง
ของไทยเลย
แต่จริงต้องมีคนอุ้มมัน
ก็ไปเลย ทำเลยเดี๋ยวองค์ก็ไปแต่เสียก็
สวัสดี
ผมก็ที่สามที่ตัว ไม่ได้ผมเยอะเลย คือ ยังไม่เลทอะไรเงี้ยลง
เอมิเรตมา
ไม่รอไหม
ใกล้แล้วใกล้เวลาแล้วเอมิเรต
สามสิบนาที
ครับผมลงประมาณเที่ยงพอดี ตอนนี้เครื่องก็จะน้อยๆหน่อย
เยอะไปแล้วเดี๋ยว
ตอนนี้อยู่สนามบินภูเก็ตนะครับ ลองดูลองไลฟ์ดูลองไลฟ์ดู
รอนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะครับ
ลองไลฟ์ดูเฉยๆจ้า ดูว่ามันแจ้งเตือนเปล่า ถ้าใน YouTube มันต้องซูมทีเดียว แล้วปล่อย นะฮะ
ว้าวเนี่ยของโยม เดี๋ยว มาสองลูก เออ
ลองไลฟ์ดูลองไลฟ์ดูเฉย
ใหญ่มาก
มันแจ้งเตือนไหม เวลาไลฟ์มันแจ้งเตือนไหม อืมอันนี้เราอยู่กันที่แปดทับห้ารันเวย์คาเฟ่ นี่คนเต็มเลย ผมขออนุญาตก่อนนะครับ
มาแล้ว
เสียงชัดไหมเอ่ย เสียงชัดไหม เดี๋ยวผมเช็ดให้ก่อนนะครับเอาโทรศัพท์ขึ้นให้หน่อยเอาผมเช็ดให้ <laughs> เปียกนะ ครับสบายครับ อ่า เสียงชัดไหมเอ่ยเสียงชัดไหมชัดใช่ไหม ไม่ได้ใส่ไมค์นะ ไม่ได้ใส่ไมค์ พรุ่งนี้กัปตันพี่เบสจะบินลำนี้นะพรุ่งนี้พี่เบสมา อืม ไม่ต้องกดใจนะไม่ต้องกดใจดูเฉยๆพอ
เนี่ยบอก
แค่ทดสอบไลฟ์เฉยๆ
เออผมบอก
ลองไลฟ์ดูว่าผู้ติดตามละหมื่นนะผู้ติดตามใน YouTube หมื่นห้านะดูว่ามันจะขึ้นแจ้งเตือนกี่คน สิบนาทีพอครับไลฟ์สิบนาทีพอ เพราะว่าลูกค้าเยอะแล้ว ตอนนี้ลูกค้าแน่นเลยนะนี่ ลูกค้าเต็มร้านแล้วนะฮะตอนนี้เต็มร้าน มีน้องปอน ลูกค้าเต็มร้าน โอเคเดี๋ยวดูแค่ นกดีๆขึ้นแล้วก็ลงไลฟ์นะครับ
นกดูนก
อ่า อ่าพรุ่งนี้ ซ้อมพี่เดือนซ้อมซ้อมถ่ายพี่เบสพรุ่งนี้ พรุ่งนี้พี่เบสจะมาลำนี้พี่เบสจะขับลำนี้ นกออสการ์นกดีๆนะเดี๋ยว
อ๋อเอาตัวจริงมาพรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้มาครับ
<chuckles>
อ๋อถ้าในถ้าในถ้าใน YouTube เนี่ยมันต้องซูมทีเดียว ไม่เคยไลฟ์ใน YouTube ไง รอครับตอนนี้รอกราวทำงาน
รอดูไม่เด็ด
เอมิเรตลงเกือบเกือบเที่ยงพอดีครับ
ครับ
ประมาณนี้ ถ้าตาดีมองเห็นเลยนะ
ฮะ
ถ้าตาดีอะแต่แสงมันจ้าไง
ใช่ พี่มองไม่เห็นเลย
ใช่ <laughs>
ปวดตา
ปวดตาแน่นอน วันนี้เอติฮัทไลน์ซุปเปอร์แมนมานะวันนี้
อืม
ตอนเย็น เดี๋ยวตอนเย็นเจอในไลฟ์ต่อๆนะครับ ตอนเย็น
เซตเอเค บ่ายโมง
แต่คิดว่าน่าจะได้อยู่ดูนะครับเพราะว่าพี่ไก่ทำขนมพี่เดือนตอนเย็น
อืมน้องอะเนาะ
แล้วผมน่าผมน่าจะ
ค่ะ
นั่งกินกับปอนตรงนี้
น่าจะได้เจอ
ใช่
ถ้าพี่ไม่เป็นบ่ายพี่ก็อยู่
อืม
อยู่ได้แต่พี่ไก่แค่ปิดร้านเราอยู่ข้างในเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เที่ยงตรง
อย่างเมื่อเช้าถ้าฝั่งทะลงฝั่งทะเลพี่ก็มาพี่ก็ขอพี่ไก่พิเศษ <chuckles>
อ่าแบบวันนั้นไงที่เครื่อง
ค่ะ
เครื่องสี่ร้อยสามสิบมานั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่า แผนมากลับเช้าไม่ใช่เหรอตอนแรกอ่ะ
โอ้เนาะ
บ่ายๆทั้งนั้น
ขึ้นไปรอตั้งแต่บ่ายโมงกลับเกือบ
โอ้โห
ตีให้ห้าโมงเย็นอะ
โอ้ย
ฮะ
สุดยอดเลย
จะกลับกันแล้ว
ใจไม่รักนี่ไม่ได้แล้วเนี่ย
จะกลับกันแล้วตอนหลังพี่เขาก็ไม่กลับเราก็ไม่กลับดีกว่า
อ่า ครับอืม เขาสู้เราก็สู้นะ พรุ่งนี้พี่เบสมาลำนี้นะครับ
พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับลำนี้เลยแหละ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ค่อนข้างกระตุกนะ YouTube อ่ะ โอ้ อะไรอ่ะ สามสามศูนย์ น็อตน็อตวินน็อตวิน
นอตวินนอตวิน
ใช่ น็อตวินนะลำนี้ น็อตวิน
นักบินมาแล้ว
ใน YouTube มันจะกระตุกกว่าหน่อยๆนะเดี๋ยวเราดูนกขึ้นนะผมลงไลฟ์นะครับ ผมแค่ทดสอบเฉยๆ ทดสอบระบบ
ลำเดียว ลำเดียว
อยากจะดูว่าได้ผู้ติดตามเพิ่มไหม
นี่สามสามศูนย์ สามสามศูนย์สามร้อย ที่ไม่เรียนใหญ่กว่านี้ที่ไม่เรียนมันต้องเกิดสามร้อย
ใครดูอยู่ก็ กดพูดคุยได้นะ
ตัวนี้สามสามศูนย์ สามร้อย
เรารอดูนกแอร์ take off ก่อน
ใช่ลุงนะ
เพิ่งเห็นตอนพี่เดือนทักนี่แหละ
ทำไมอะ
ไอเนี่ย
นอตวินนะ
เออ
อ้าวนึกว่าปอนรู้อยู่
ไม่รู้เงยหน้ามาเพิ่งเห็นเออ
เรา เราหาเราหากลับอย่างนั้นนะ
ของดีจากแดนเหนือ
อืม ถ่ายตอนขวางตะวันก็ได้ปอน แต่ตอนขวางตะวันเนี่ยสวย นี่ไง YouTube อะถ้าจะซูมซูมทีเดียว เพราะว่าถ้าซูม เพิ่มปุ๊บมันก็จะ ซูมเอาออกเลย Hello เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล สวัสดี จอดรอ จอดรอ
ไลฟ์ไหนนี่
ไลฟ์ใน YouTube ลองดู
อ๋อ
ลองทดสอบดู
ถึงว่าทำไม TikTok ไม่เด้ง
อืม TikTok ไว้ตอนเย็น
TikTok ไว้ตอนเย็นเนาะ
อืม
นอสวิน
สวัสดีจ้า ใครเข้ามาแล้วก็ ไปพูดคุยทักทายได้นะ คนดูตั้งสี่ร้อยคน ศูนย์ไม่มีค่านะ ศูนย์ไม่มีค่า นอตวิน และนี่เราอยู่ที่ท่าอากาศยานภูเก็ต นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหาดไม้ขาว นี่ ซูมเอาออกก่อนนะครับ เราไปรอดูนกแอร์วิ่งขึ้น นกแอร์ สวัสดีครับ คุณแม็กโกแม็กกี้เหรอ แม็กกี้ อ้าว คนเพชรบุรีด้วย สวัสดีครับ คุณแม็กกี้ อ่า นี่นะ คนเพชรบุรีด้วยกันนะครับ ฟังสำเนียงทองแดงออกไหม สำเนียงเหนือเพชรอะ เหนือแบบเพชรเพชรนะฮะ อ่า แต่ทางรันเวย์คาเฟ่นะ คนเต็มเลย แต่ไม่กล้าถ่ายนานนะครับ เพราะว่า คนเยอะ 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 ลูกค้าเยอะครับวันนี้ เดี๋ยวจะไป จะไปทำงานแล้ว จะถ่ายอีกสักลำหนึ่ง เสียงภาพเสียงชัดไหมเอ่ย ครับ อ๋อมีเครื่องมาลงอีกลำหนึ่ง มันอะไรเข้าไปข้างในก่อน ขอเก็บ
แล้วที่ขับเร็วอ่ะ
ขอเก็บขอเก็บ ขอเก็บขยะก่อน นะครับ ขอทำงานเก็บขยะก่อน
เที่ยวเร็ว
อ่า
คุณมาจะเจอ
นี่เก็บ เช็ดผ้าเช็ด เช็ดน้ำด้วย
เพลงหนัก
นะครับตามสบายครับอืม
มันลุงลัง ไม่เหลือวันนี้
สวัสดีคนดูเจ็ดคน
เลย
เจ็ดคนอ่า มีเครื่องอะไรมาลงมารอดู ครับเดี๋ยวเช็ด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 ก่อน
ทำงาน
เช็ดก่อน
ไม่ต้องไป
นะครับ อืม
น่าบ่อยเลย
ทำงานไปด้วยถ่ายวิดีโอไปด้วยโทษนะครับ ทำงานไปด้วยเช็ดไปด้วย
ขึ้นแล้วก็ลง
อ่าไม่มีอะไรนะตรงนี้
ลงจอด
แห้งแห้งตรงนี้แห้ง
เดี๋ยววิจะขอหนึ่งช็อตตอนขึ้นบินบินค่ะ
<laughs> เชิญเลยครับเชิญเลยครับ สบายเลยอ้าวเช็ดไปด้วย
หน้ามาดิ
อะไรมา Lion Air เหรอ อืม Lion Air มาลง ไม่ใช่ครับอันนี้ Express India Express ครับไม่ใช่ Lion India Express
ที่กำลังปรับ
อันนี้ลงครับเจ็ดสามเจ็ด Max แปด พอดีเลย
อ่านดูดีดี อ่านวิดีโอไว้
อันนี้ Air India นะครับ Express
แต่คนเราก็ไม่รู้
เออ
เดี๋ยวรอดูนกแอร์ขึ้นก็ลงไลฟ์ละ
หนึ่ง
เดี๋ยวเจอกันไลฟ์ตอนเย็นนะครับ ช่องต่อต่อ
การบินอินเดีย อินเดียจริงๆ
อ่าดูชัดๆ
ทำไมเรามันหมุนจริงๆไปฟัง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 
แล้วก็เจอไลฟ์ตอนเย็นนะครับเดี๋ยวเก็บช่วยพี่โชคขายของก่อน นะครับเดี๋ยวเจอลำนี้ขึ้นก่อนนะครับ เต็มตัวนะ นี่พี่พี่เขาก็ถ่ายรูป มาแล้วนะครับ เครื่องมาแล้วนะครับ มาแล้ว
เทขึ้นอีกเหรอ
อืม
ข้างหน้าก็จะเทเลย
<laughs> อ่ะซูมหน่อย ซูมนิดหนึ่ง โอเค ซูมระดับหนึ่ง ไปแล้วครับนกแอร์ วี วัน Rotate โอเค ทดสอบแค่นี้ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันครับ เจอกัน